สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราไปกันกับการเล่นการ์ดอาราม ไม่ใช่อารามนี่หว่า โทษ <laughs> เป็น duel ในร้านเหล้านะคะ ที่มีเสริมเพิ่มมา น่าจะเป็นกลยุทธ์โจมตีของอันนี้นะคะ น้องอสรพิษบันเหินนะ แล้วก็คำทักทายของ Fraud Operative นะคะ มี2คนนี้แหละคุณส่วนอันนี้เรายังไม่ได้เล่นก็เลยเดี๋ยวค้ามมันไปเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่คุณ Flying Serpent <laughs> นะคะสำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้ ดูกฎพิเศษเขาจะติดตั้งการ์ดพรสวรรค์มาเลยเดี๋ยวเราคลิปนี้มันจะเป็นแบบฉันมิตรแล้วก็ต่อสู้อย่างจริงจังเผื่อใครที่จะมาตามว่า ต่อสู้ยังไงอะไรใช้ deck ไหนในการท้าทายนะคะแล้วก็ดูว่าแต่ละคนเขาใช้ทำอะไรได้บ้างเนาะอย่างอันนี้ก็คือเขาจะโจมตีปกติสร้างความเสียหายกายภาพ2หน่วยเนาะแล้วถ้าเป็น skill ธาตุจะสร้างความเสียหายธาตุลม3หน่วยรวมจั่วการ์ด1ใบด้วย <laughs> ถ้าไม่ตายก็จะธาตุลม2หน่วยเนาะรวมถึงทิ้งการ์ดอันนี้ที่เป็นบล็อกซึ่งเจ้าอันเนี้ยคือมันจะสุ่มทิ้งคือเขาจะมี skill ติดตัวคือเมื่อต่อสู้การต่อสู้เริ่มต้นตัวเขาน่ะ จะสร้างเจ้าการ์ดอันเนี้ยแล้วสุ่ม วางไว้6ใบแล้วก็คือวางไว้ใน deck เนาะคุณแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า เขามีการ์ดใบนี้จั่วขึ้นมาได้เนี่ยเขาก็พอเขาก็จะทิ้งการ์ดที่มีค่าร่ายลูกเต๋าเดิมสูงสุด1ใบเนี่ยทำให้เกิดลูกเต๋าที่มีธาตุเดียวกับตัวละครที่เข้าต่อสู้นะคะซึ่งก็คืออาจจะเป็นตัวเขาหรือว่าจะเป็นตัวเพื่อนเขาในทีมเนาะแล้วก็อันนี้เขาจะทิ้งการ์ดนี้ในมือแล้วทุกการทิ้งการ์ด2ใบความเสียหายจะเพิ่มขึ้น2เท่า1ครั้งด้วยนะคะก็คือเขาใช้วิธีว่า มีจั่วการ์ดเพิ่มเพื่อไม่ใช่จั่วการ์ดคือมีการ์ดเพิ่มในมือนี่แหละเพื่อเพิ่มความเสียหายตรงนี้รวมถึงในเรื่องของการ เดี๋ยวทีมของคู่ต่อสู้เขาจะมากัน2คนเพราะฉะนั้นถ้าอันเนี้ยเราแนะนำว่าควรระวังตัวละครที่ทำตัวเองเปียกหรือติดธาตุในตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงแล้วก็ ต่อสู้อย่างจริงจังเรายังสู้ไม่ได้เนาะคุณ <laughs> ต้องผ่านทั้งหมด3อันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการจัด deck นะคะการจัด deck เราแนะนำว่า deck ที่คุณถนัดใช้จะเป็น deck burn มา <laughs> แบบนี้ก็ได้นะคะให้น้องนามายืนคู่กับ ดียานิดนึงเนาะแล้วก็ช่วยลดในเรื่องของการถูกโจมตีแล้วก็จะได้ burn คู่ต่อสู้กันอย่างต่อเนื่องด้วยแต่ว่า deck นี้ จะมีเรื่องที่ว่าเดี๋ยวเราเลือกมาก่อน deck นี้จะมีเรื่องที่ว่าเราสามารถเรียกลูกเต๋าได้เพิ่มแล้วก็ สามารถแบบปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับธาตุไฟเนาะคุณจะได้บวก3ที่สำคัญน้องนาเนี่ย skill ธาตุเขานะคะคือพอมันแปะเจ้าสัญลักษณ์เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเราทำความเสียหายปฏิกิริยาธาตุมันจะสร้างความเสียหายทะลวง อะไรทะลวงอีก1หน่วยแก่ตัวละครที่ติดสถานะนี้ซึ่งมันใช้ได้2ครั้งเนาะคุณแล้วคุณก็สามารถแปะได้เรื่อยๆวิธีก็คือถ้าเกิดว่าคุณ ใช้เต่า5อันแบบมันไม่มีไม่ครบอะไรประมาณนี้อันนี้คือติดตัวละครฝ่ายศัตรูทั้งหมดนะติดสัญลักษณ์เนาะแล้วก็แต่อันเนี้ยมันจะติดแค่ตัวเดียวที่เราโจมตีโดนแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ย มีสัญลักษณ์นี้อยู่แล้วเนี่ย ทุกคนที่อยู่เป็นเข้าต่อสู้ของฝ่ายศัตรูจะโดนสัญลักษณ์หมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ติดไม่ได้5เต๋าในรอบแรกอะไรประมาณนี้ก็ใช้เป็นรอบที่2ก็ได้เนาะคุณโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าท้าทายเลยนะครับ นี่กลยุทธ์โจมตีของ Consecrated <laughs> Flying Serpent นะคะอันนี้ได้ของดียามาแล้วก็มีเต่าเปลี่ยนของไป่มอนแล้วก็อันนี้ลูกเต่าโจมตีปกติ ใช้ธาตุไร้สีน้อยลงเราเอาออกแล้วกันคุณเนาะเปลี่ยนเป็น Jade Chamber มา <laughs> โอเคเดี๋ยว
あんたに従おう。
deck นี้ของเราจะใช้วิธีว่าลงคุณดียาดีเซดีเซียอะไร แล้วแต่ที่เรียกแล้วกันเนาะคุณก็ใช้ skill ธาตุไปก่อนนะคะเพื่อให้มีการโจมตีติดเป็นธาตุไฟมาเนาะแต่ทีนี้มันไม่นี่อันนี้เขาจะแบบเรียก skill ติดตัวมันจะเรียกเขาเอามา2คนเพื่อที่จะเรียกการ์ดมาได้เยอะขึ้นไงล่ะคุณทีนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือ เดี๋ยวเราลง Jade Chamber ไปก่อน1อันเนาะเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเต๋าไปม่อนอันนึงนะคะเพื่อที่จะเปลี่ยนให้คุณดียาอันนี้มันใช้4ฝ่ะ <laughs> ดียาจะใช้อันนี้1ครั้งแล้วค่าพลังชีวิตจะรักษาตัวละครนี้2หน่วยคุณเราอยากได้ <laughs> เราอยากได้อันเนี้ย แต่ว่ามันจะเสียลูกเต๋าคือถ้าใช้4แล้วเราต้องเปลี่ยนเต๋าไปอีก1โอเค งั้น เทมาริ ขอเทมาริแล้วกันคุณเราจะเปลี่ยนเป็นเต่าธาตุไฟแล้วจ่ายให้ดียาไปนะคะอันนี้ถ้าติดได้ก็คือติดไปเลยคุณยังไงเราก็ต้องใช้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ถัดมาเดี๋ยวเราจะให้น้องนาแปะธาตุไม้นะคะ แต่เขาจะ skill ธาตุมาก่อนคุณ ทีนี้มันจะมีโล่แต่ดียาเขาจะโล่เขาจะ activate เมื่อไปเปลี่ยนเป็นอีกตัวละครหนึ่งเนาะ
ずいぶん待ってたのよ。
อันนี้ลูกเต๋า โล่มัน activate แล้วคุณ <laughs> โชคดีว่าเราติดตัวละคร
痛くしちゃうかも。
ติดเป็นพรสวรรค์ไว้เนาะ มัน จะฮิว <laughs> ขยันฮิวแล้วยิ่งจบโทนก่อนเราด้วยเหรอ โกงนี่ว่า อันนี้ดียาจะได้รับฮิวมาเนาะคุณแล้วอันนี้จะมีติด burn กันมานะคะแล้วก็โดนปฏิกิริยาธาตุไปอีกหนึ่งเดี๋ยวอันนี้ถ้าเขาไม่เปลี่ยนนะคุณเราก็จะใช้วิธีว่า ให้มันติดสัญลักษณ์ธาตุให้หมดเลยค่ะ อันนี้เราเปลี่ยนไปก่อนเนาะเดี๋ยวให้น้องนาเขายืนนะคะถ้าเป็นไปได้ deck นี้ถ้าคุณมีเป็น artifact ที่เทนาอะไรประมาณนี้นะโอ้โห Jade Chamber มันทิ้งตัวไปเรียบร้อยแล้วคุณไม่เป็นไรค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะติดอันนี้โอ้โหเขา ulti มาคุณเรารอกินเลยนะอันนี้รอกินแล้วเนาะ-1แต่อันนี้โดนไปอีก1โอเค โอ้โหเราไม่ไว้ใจเจ้าคุณอาร์เธอร์นี่เลยคุณทิ้งหรือประสานการ์ด1ใบจะสะสมข่าว1แต้มนะคะเมื่อจบ phase ครบ2แต้มจะหัก2แต้มและคัดลอกการ์ดใบบนสุดเพื่อเพิ่มเข้าในมือเราคัดลอกการ์ดด้วยหรอ เดี๋ยวเราใช้อันนี้ไปก่อน1เนาะคุณ
痛くしちゃうかも。
นี่แน่แปะไปแล้วมันจะได้สัญลักษณ์มาเพิ่ม2คนเนาะเขาจะใส่ skill ธาตุมาใส่เรานะคะเราก็จะกินเข้าไป1อัน แล้วก็ เราอยากใช้ถ้าใช้อาหารอันนี้เนาะคุณมัน เอาเป็นว่าโจมตีปกติไปก่อน1นะคะ จริงๆเราควรเก็บลูกเต๋าไว้นะ <laughs> แล้วเดี๋ยวรอดูก่อนเขาน่าจะโจมตีมาคุณ เขาไม่โจมตีแล้วแจ้งจบ turn อีกต่างหากโอเคไม่เป็นไรค่ะเราจบ turn ไปก่อนเนาะเพราะว่าเราโจมตีอะไรไม่ได้ละเดี๋ยวรอรอบหน้าคุณอันนี้เดี๋ยวมันมี burn มาอีก1นะคะแล้วดียาเขาก็เดี๋ยวมันไปเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมันจะ burn เนี่ยแหละคุณเสร็จแล้วเรารอน้องนานี่น้องนามีสมุดแล้วเหมียวฉันชักจะตื่นเต้นแล้วสิ มาม่า <laughs> เดี๋ยวแบบจริงจังแล้วว่าหนักตึงมือแน่นอนคุณพบประกาศไปม่อนไม่ไปนะคุณคือแบบลูกเต๋ามันจะประมาณนี้แหละ โอ้โหใช้การ์ดเฟมิเนต เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้คุณ เสร็จแล้วนะคะ เราต้องเปลี่ยนไปม่อนด้วย น้องนาเดี๋ยวน้องนาขิดแน่เลยอ่ะคุณ เอาเป็นว่า ก่อนอื่น เราลงน้องนาไปอันนี้ก่อนเนาะคุณ เสร็จแล้วเดี๋ยวให้น้องนาเขาอันตินะคะ-8ไปเลยคุณ <laughs> เอาสิเราจะรออะไรได้แล้ว
これこそが知恵の伝道。
<laughs> บวกกันไปแบบนี้เลย นี่นะเรียบร้อยเด็กนี้มันก็ได้เหมือนกันคุณแต่ถ้ามาเป็นแบบจริงจังเราว่าอาจจะต้องให้น้องนาใส่โล่นะคะในส่วนนี้เดี๋ยวเราก็เก็บรางวัลกันไปก่อนนะคะสำหรับ duel ในร้านเหล้าคุณเขาจะ เราเก็บเราเก็บไปเรียบร้อยแล้วนี่ว่า <laughs> ไปที่การล่าของ น้อง Flying Serpent นี่นะคะก็เขาจะทีมของเขาจะมา มีการทำปฏิกิริยาธาตุกันเกิดขึ้นคุณคะถ้ามาเป็นแบบนี้ธาตุไฟก็ยังพอได้อยู่ธาตุไม้ก็ยังพอได้แต่เขาจะกระจายธาตุใส่เราเนาะคุณถ้าเกิดว่าเราเอาเป็นธาตุลมไปน้องซูอย่างเงี้ยอาจจะ ต้องมีตัวฮิวหรือว่าอะไรติดไปเนาะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเด็กเดี๋ยวก่อนอื่นกฎพิเศษก็คือเขาจะติดตั้งการ์ดพรสวรรค์มาเลยคือทุกคนเนี่ยมันติดการ์ดพรสวรรค์มาเลยเราลืมอ่านการ์ดพรสวรรค์นี่ว่าการ์ดพรสวรรค์ทำอะไรได้อะคุณคือถ้าเขาจะทำให้เกิด เจ้าอันเนี้ย1ใบวางอยู่ในมือ นะคะแล้วหลังจากที่เจ้าน้อง Flying Serpent ที่มีการ์ดใบนี้อยู่ในสนามและเราใช้ใน turn เนี้ยก็จะเปลี่ยนตัวละครในครั้งถัดไปจะเกิดลูกเต๋า <laughs> เดียวธาตุเดียวกับที่ตัวละครเท่าต่อสู้ของฝ่ายเราคือถ้าเกิดว่าเขาจัดเป็นธาตุลมใช่ไหมคุณแล้วเขาติดตั้งพรสวรรค์พอเขาใช้การ์ดปุ๊บในมือปุ๊บใช่ปะใบเนี้ยพาร์ทพรสวรรค์มันจะทำงานก็เลยจะได้ลูกเต๋ามาเพิ่มอีกหนึ่ง My God <laughs> อันนี้แต่อันเนี้ยมันจะเป็นได้เต่าธาตุลมไม่ใช่ได้เต่าธาตุไฟฟ้านะคุณในส่วนของการจัด deck ถ้าคุณเอามาเป็นถ้าเป็นธาตุไฟแบบนี้ธาตุไฟเราอาจจะต้องมีเป็น <laughs> เราอาจจะต้องเป็นธาตุ ไม่รู้ว่าธาตุไม้มันจะไหวไหมอ่ะแบบธาตุไม้คนเดียวไหวไหมแต่เราอยากได้ธาตุไฟเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะอาจจะต้องปรับแก้นิดนึงนะคะถ้าเป็นอันนี้ skill ธาตุแล้ว heal ตัวเองอันนี้เอาออกเนาะคุณแล้วก็ใช้เป็น artifact ที่เราแนะนำว่าเป็น artifact พวกโล่ไปเสริมก็ได้นะคะมอบโล่ป้องกันใช้แค่2ก็พอคุณเผื่อลูกเต๋ามันไม่พอเนาะแล้วทีนี้อย่างรานาอันนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้นะคะเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนตัวบ่อยนะเราแนะนำว่าเอาใส่เป็นพวกอาหารมาอาหารที่เป็นโล่ใส่เข้ามาเลยก็ได้คุณ เราชอบใช้ใบนี้ค่ะมันจะช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งอันนี้เป็นคาซึฮะเป็นโจมตีปกติเปลี่ยนตัวสลับตัวทันทีเนาะแล้วก็อันนี้สำหรับเรียกอาหารขึ้นมาเจ็ดแชมเบอร์ใส่ไป2ใบเลยค่ะ สมุดถ้าคืออันนี้เราเอาไปเผื่อน้องคลีแต่ถ้าคุณไม่ใช้เราก็แนะนำว่าเป็นอย่างอื่นอย่างเช่นอะไรดีอะ <laughs> อย่างเช่นว่าเป็นจริงๆเป็นคุณอาเธอร์นี่ก็ได้นะคุณ <laughs> แต่คุณอาเธอร์จะเหมาะสำหรับพวก deck ที่ใช้ทำนองว่าเป็น deck ที่เป็น monster อย่างที่เรากำลังต่อสู้อยู่บ่อยๆไม่ใช่อยู่บ่อยๆที่เรากำลังต่อสู้อยู่ตะกี้นี้เลยที่ตอนนี้เลยเนี่ยแหละคุณหรือไม่ก็เป็น artifact ที่ใช้ไว้ heal อย่างอันนี้ก็ได้นะคะหรือจะเป็นน้องเทมาริใส่มาเพิ่มอีกคนนึง <laughs> เรียกน้องเทมาริเราเรียกคูจิไลอะไรประมาณนี้เอาการ์ดมันเต็มแล้วนี่ว่าโอเคงั้นเราก็ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้วคุณบันทึกไปนะคะ เรียบร้อยแล้วก็เข้าท้าทายเลยค่ะสำหรับอันนี้คือถ้าเกิดว่าคุณขิดเนาะก็ ไม่มีปัญหานะคุณอันนี้โจมตีปกติธาตุไร้สีน้อยลงไข่ดาวเก็บไปก่อนคุณแล้วก็ artifact ยังพอได้ใช้นะคะอันนี้มันได้ heal เนาะมีอาหารมาด้วยอ่ะเราอยากได้เป็นอย่างอื่นอ่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
あんたに従おう。
เอากระเป๋าอาหารใช้ได้นะคุณทีนี้เราต้องการเป็น deck เป็นลูกเต๋าธาตุไฟ3ธาตุไม้3เนาะคุณถ้าเป็นไปได้นะคะได้ธาตุไฟมาหมดเลยคุณเดี๋ยวให้น้องคลียืนไปก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวเนี่ยการ์ดเขาจะมาแบบรึมเลยคุณเพราะเขามากันแบบ3คน อ๋ออันนี้ไม่เรียกเหรอไม่เรียกก็ไม่เรียกโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะ ให้น้องนาใส่เป็น ใส่เป็นสิ่งนี้ไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วส่วนอันนี้ก็ปักไปเลยหนึ่งเนาะคุณ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ turn แรกไม่ได้โจมตีแน่นอนคุณ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้องนาออกมานะคะ แล้วก็ ลงไม่ได้ลงสมุดด้วย
ずいぶん待ってたのよ。
ไม่เป็นไร เรามี artifact อยู่นะคะ แล้วมีโล่อยู่รอบแรก เดี๋ยวอันนี้เราจะลงกระเป๋านี้นะคะ แล้วก็ กระเป๋านี้มาหนึ่งเนาะคุณ เดี๋ยวนี้ไว้ turn หน้าก็ได้ก็จะได้ Hashbound มานะคะ แล้วก็จั่วการ์ดมาเลยค่ะ เราต้องการการ์ดมาเพิ่ม ได้แต่อาหาร <laughs> จบ turn ไปก่อนเลย turn หน้าเขาพร้อมจะ ulti เราแบบ Jade Chamber ไปอยู่บนนู้นเหรอ <laughs> อย่าขอ Jade Chamber บ้างดี ทีนี้เดี๋ยวเราจะขอเป็นลูกเต๋าธาตุไม้ยังจะฮิวอีกเหรอคุณวัวลูกคชาเนี่ยแหม <laughs> อาหารมาอย่างรึม ยังเท่านั้นยังไม่พอ อันนี้ใช้ได้กี่ turn ก็ได้นะคุณ มีอาหารไว้มันจะอุ่นใจ ขอธาตุไม้ได้ไหมล่ะ <laughs> ขอธาตุไม้หน่อยดิ โอเคได้ธาตุไม้นะคะ ทีนี้ โอ้โห ได้หนังสือมาด้วยอะคุณ ทีนี้เรา คือเราอยากติดสัญลักษณ์เนาะ เราติดสัญลักษณ์ไว้ก่อนแล้วมันจะได้ฮิวมาด้วยนะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะ อาจจะต้องมีการ ใส่ จะใส่โล่ดีหรือใส่อะไรดีคุณ <laughs> จริงๆควรจะใส่โล่ตั้งแต่เมื่อกี้ แต่เดี๋ยวใช้ฮิวไปก่อนละกันคุณ หนังสือยังไม่ได้ใส่สักที เดี๋ยวเราจะฮิวด้วยอาหารชิ้นนี้นะคะ แล้วก็ใช่ ฮิวไปตอนนี้เดี๋ยวน่าจะต้องเก็บไว้ก่อนแล้วแหละคุณ หรือไม่ก็อันนี้ใช้ธาตุไร้สีน้อยลง1ลูก อันนี้เราไม่ต้องใช้แล้วอ่ะ <laughs> เปลี่ยนไปแล้วให้น้องนาติดธาตุไม้ไปก่อน1นะคะ เพราะว่าเขายังเหลือลูกเต๋าอยู่ เราน่าจะมีโอกาสที่จะได้จบ หมายถึงจบ turn ก่อนในครั้งหน้าเนาะ ไป ลูกเต๋าเสียดาย มันไม่มีอันเนี้ยทำไมมีแต่อาหารขึ้นมาขนาดนี้ อุ๊ย อันนี้ใช้ทำอะไรอ่ะ ความรู้ต้องห้าม จั่วการ์ดครบ4ใบจะทิ้งการ์ดใบนี้ แล้วเราจะได้รับฮิวมาจากอาหารนะคะ ทีนี้มันจะติด burn มาเนาะ มันจะ burn กันตลอดเวลา และยังมีติดสัญลักษณ์หมดแล้วเหรอ อด <laughs> หมดแล้วมันเร็วมากเหลือเกิน โอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะลง วานารานะลงไปจะได้เก็บลูกเต๋าไว้ใช้สักทีเนี่ยไหม ขอธาตุไม้ ขอธาตุไม้หน่อยนะครับ คือแบบการ์ดเต็ม การ์ดเต็มมือมาก ทีนี้เรา ถ้าเราอันติใช่ไหมอันนี้3เนาะคุณโอเคเราใช้อันนี้ไปก่อน แต่ถ้ามัน อันนี้มัน3มันเสียของมากเลยคุณเราจะ ไข่ดาวไม่ใช้เอาสมุดเล่มนี้ไปอันนึงเนาะ ค่ะเสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นอันนี้นะ
全部丸見えね。
ยังไงก็ขีดเหมือนกันแล้วทีนี้ ตรงนี้มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาเนาะคุณอย่างน้อยก็เจอความเสียหายทะลวงออกมาแล้ว เด็กของเธอเริ่มจะร้อนแล้วนะ ก็ว่างั้นแหละเราลืมลงวนาลนานี่หว่า <laughs> อันนี้ ดียาต้องการฮิวนะคะเดี๋ยวเราจะเอาอาหารใส่ให้เธอสักนิดนึงเนาะคุณแล้วก็ คนไหนใส่อันไหนดีล่ะเนี่ย อันนี้ให้น้องนาไป1นะคะ เดี๋ยวน้องนาจะได้รับฮิวเพิ่มแล้วก็ดียาใส่ไปเลยเนาะ ใส่ไปอาหารไม่ได้แล้วคุณมันได้แค่1ครั้งต่อ1เนาะแล้วก็อันนี้ยังไม่ใช้อันนี้ใช้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวให้วานารณาเก็บไว้ให้หน่อยแล้วกันคุณทีนี้อันนี้เดี๋ยวให้มันติดธาตุไฟไปนะคะ ให้เขาติดธาตุไฟไปนิดนึงโอ้โหยังเท่านั้นยังไม่พอ เธอยังจะใช้เธอจะใช้เท่าไหร่ <laughs> ยังมีอีกเหรอโอเคเราได้เริ่ม turn ก่อนเพราะฉะนั้น turn หน้าเดี๋ยวเราจะ ลงสิ่งนี้หรือไม่ก็ลงอันนี้เนาะคุณ ไม่ต้องลงดีกว่า <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำปฏิกิริยาธาตุโอ้โหยัง มีความรู้ต้องห้ามมาอยู่ในเด็กเราคุณ โดนแทรกซึมซะแล้ว ก่อนอื่นต้องมีลูกเต๋าที่เพียงพอให้กับน้องนาเนาะคุณแล้วก็ ไม่รู้ว่ายังไง เราได้ลูกเต๋าเป็นธาตุอะไรมาบ้างนะ นี่เราได้ลูกเต๋าธาตุไฟ แล้วก็ถ้าอันนี้มันจะบวกความเสียหายบวก3คุณทีนี้เรามาอ่านอันนี้ก่อนความเสียหายบวก4นะคะอันนี้บวก3เช่นกัน ความเสียหาย4แต่ทีนี้มันจะมีปฏิกิริยาธาตุอันนี้มันจะลบ6คุณแล้วลงอันนั้นไปอีกบวก1เรา ลงอันนี้ให้ขีดไปทีเดียวเลยคุณใส่อาหารให้น้องนานะคะ เสร็จแล้วก็ ลง <laughs> น้องนา <laughs> ลงสิ่งนี้ ลงน้องนากินไม่ได้แล้วคุณลงสิ่งนี้ไปเลยค่ะ
知識をあなたにも。
ไปแล้วมันจะมีติดเบิร์นเพิ่มขึ้นมาอีก1อันนะ ทีนี้เราอาจจะต้องสลับตัวออกก่อน หรือไม่ต้องสลับตัวก็ได้ น้องนาไม่ได้ฮิวหรอเมื่อกี้ได้หรือเปล่า น้องนาไม่ได้ฮิวคุณเมื่อสักครู่นี้ ทีนี้ เราต้องขอยืมก่อนละกันนะ เราเปลี่ยนตัวออกก่อนดีกว่าคุณ เพราะว่า หรือว่าให้น้องนาตีไปเลยคุณติดธาตุไม้ไป เสร็จแล้วเขาอาจจะตีเราน้องนาขิดแน่นอนคุณ แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น เพ <laughs> ราะว่าเรามีน้องคลีอยู่คุณ เราจะเอาน้องคลีมานะคะ ทาดามาก่อนหนึ่ง แล้วทีนี้น้องคลีเราจะเอาลูกเต๋าเพิ่มคุณ แล้วก็ มันบวกได้ มันไม่ได้บวกแล้วอะดิ โห เสียดายของมากเลยคุณ <laughs> ใส่อันนี้ให้น้องคลีแทนละกัน แล้ว อันนี้มันไม่ได้ใช้อะดิ โอเค โอเค ลูกเต๋าก็ไม่มีแล้วด้วยคุณ เราไม่ได้เอาเก็บอาหารที่อันนั้นไว้อะใช้ธาตุไร้สีน้อยลง งั้นก็อันนี้ไปเลยคุณ เดี๋ยวให้มันเบิร์นกันมานะคะ ยังไงเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนถัดไป <laughs> ที่ได้เล่นอยู่แล้วนะ มา อันนี้มันต้องรอทำปฏิกิริยาธาตุแต่ไม่มีปฏิกิริยาธาตุแล้วคุณ ยกเว้นว่า ใช่ค่ะ <laughs> ปลุกน้องนางไงล่ะ ใครมันเอาการ์ดอันนี้ขึ้นมาใส่มือเรา ฝ่ายเขาอะดิ <laughs> ธาตุไม้ จริงๆธาตุไม้ก็ต้องการอยู่นะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลงเป็นอันนี้ไปก่อน น้องคลีได้เฉิดฉายนิดนึงนะ ไม่สามารถใช้การ์ดใบนี้ทำการประสานกันของธาตุในแต่ละ turn สามารถใช้ความรู้ต้องห้ามได้มากสุด1ใบ สร้างความเสียหายแก่ตัวละครก้าวต่อสู้ของฝ่ายเรา1ตัว จั่วการ์ด1ใบ วุ่นวายนะเรา น้องคลีโดนอันนี้อยู่คุณ แล้วเราใส่โล่ให้น้องคลีได้ไหม เดี๋ยวก็ดูก่อนว่าน้องคลีทำอะไรได้บ้าง เอาน้องคลีน้องคลีระเบิดบุ้มบุ้มไปเลยนะคุณ โอเค งั้นเราใส่โล่ <laughs> แล้ว ปลุกน้องนาด้วย <laughs> ไม่ปลุกแล้วคุณ นี่แน่เรียบร้อยนะคะสำหรับเด็กนี้ก็ประมาณนี้นะคะ น้องนาอาจจะขิดไปนิดนึง แต่ถ้าคุณมีไข่ดาวก็ชุบน้องขึ้นมาได้นะคุณ จะชุบทำไมล่ะเนี่ย มันไม่ต้องเงื่อนไขอะไรเยอะแยะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บรางวัลเรารับมาแล้วนี่ว่า มันไม่มีอะไรแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับอัปเดต 4.8 ที่จะมาถึง 4.8 ที่จะมาถึงอะไร 4.8 นะปัจจุบัน <laughs> คำทักทายของ Force Operative นะคุณ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าเราจะลงเล่นแล้วลงทันหรือเปล่า ลงหมายถึงลงคลิปทันหรือเปล่านะ แต่คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ชื่นชอบกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เอาอายาโตะสวัสดี กดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สุขสันต์สำหรับ 5.1 5.1 ยังไม่มา 5.0 <laughs> มีเชิญตัวละครใคร ไม่ค่อยได้เชิญเลย <laughs> เต็มเลยคุณ โอเคแล้วไว้เจอกันค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ